ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น ติดล้อ เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีประวัติซับซ้อน และโดนแซวเรื่องชื่ออยู่บ่อยครั้ง จากราคาหุ้น IPO 36.50 บาท เข้าเทรดวันแรกด้วยราคาเปิดที่ 53.50 บาท ตอนนั้นมีหลายคนบอกว่านี่แหละหุ้นติดดาว แต่วันนี้ราคาอยู่ที่ 21.20 บาท หลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่เงินติดล้อแล้ว นี่มันเงินติดลบทำให้หลายคนติดดอย เกิดอะไรขึ้นกับหุ้นติดล้อ ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกไหม บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาไปด้วยกันใน EP นี้ มีบางส่วนผมอาจจะให้ความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ส่ง Super Thanks และสมัครสมาชิก VIP ลงทุนไทม์ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ติดล้อมีประวัติที่น่าสนใจมากครับ มีจุดเริ่มต้นมาจากธุรกิจสินเชื่อภายใต้แบรนด์ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อของครอบครัวแก้วบุตตา ซึ่งทางกลุ่ม AIG ได้เข้าซื้อกิจการศรีสวัสดิ์และต่อมาธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้เข้าซื้อกิจการของ AIG อีกที จึงทำให้ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อกลายมาเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในปัจจุบันธนาคารกรุงศรีถือหุ้นอยู่เป็นอันดับที่ 1 ในสัดส่วน 30% ครับ ในช่วงเวลาที่ธนาคารกรุงศรีกำลังซื้อกิจการศรีสวัสดิ์เงินติดล้อต่อจาก AIG ทางครอบครัวแก้วบุตตาก็ได้กลับมาเปิดธุรกิจสินเชื่ออีกครั้ง ซึ่งทุกวันนี้ใช้ชื่อว่าบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช้ชื่อหุ้นว่าสวัสดิ์ภายใต้แบรนด์และสโลแกนศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ โดยความที่ชื่อแบรนด์แทบจะเหมือนกันเลยศรีสวัสดิ์เงินติดล้อศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ทางศรีสวัสดิ์เงินติดล้อจึงได้มีการฟ้องร้องศาลทรัพย์สินทางปัญญา แต่ทางศาลฎีกายกฟ้องทำให้บริษัทศรีสวัสดิ์เงินติดล้อตัดสินใจรีแบรนด์เอาคำว่าศรีสวัสดิ์ออกไป แล้วให้เหลือแค่เงินติดล้ออย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นั่นเองครับ ติดล้อในปัจจุบันให้บริการทางการเงิน2รูปแบบคือ 1. ธุรกิจสินเชื่อ เช่น สินเชื่อทะเบียนรถ สินเชื่อรถบรรทุก บัตรกดเงินสดหมุนเวียน ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิต โดยทางติดล้อบอกว่าจะเน้นให้บริการผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทันสมัย เรามาดูผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ปี 2566 ของ TIDLOR กันครับ ติดล้อมีรายได้รวม 4,834 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 23% year on year เทียบกับไตรมาสที่ 3 ปี 65 นะครับ มีค่าใช้จ่ายรวมจำนวน 3,574 ล้านบาท โดยเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้น 22% และเป็นต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้น 54% ซึ่งเป็นผลมาจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้น ติดล้อมีผลขาดทุนด้านเครดิตในไตรมาสที่ 3 นี้อยู่ที่ 588 ล้านบาท ทำให้ติดล้อมีกำไรสุทธิ 1,007 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 12% แต่สำหรับงวด 9 เดือนปี 2566 มีกำไรสุทธิ 2,889 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเพียง 2% เท่านั้นครับ ดูจากงบส่วนนี้ต้องบอกว่าติดล้อทำรายได้รวมได้ดีขึ้น แต่มีต้นทุนทางการเงินและผลขาดทุนด้านเครดิตที่สูงขึ้น จึงส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิลดลงมากครับ สำหรับธุรกิจสินเชื่อ เรามาดูพอร์ตสินเชื่อกันหน่อยว่าสถานการณ์คุณภาพหนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ณ สิ้นไตรมาสที่ 3 ปี 2566 ติดล้อมีพอร์ตสินเชื่อคงค้างอยู่ที่ 91,888 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 21% year on year เรามาโฟกัสลูกหนี้ขั้นที่ 3 ก็คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือ NPL ซึ่งลูกหนี้ในขั้นนี้คิดเป็นยอดเงิน 1,389 ล้านบาท เป็นสัดส่วน 1.51% ของพอร์ตสินเชื่อรวม ลูกหนี้ในส่วนนี้ลดลงจาก 1.54% ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาครับ และเมื่อนำไปเทียบกับค่าเผื่อหนี้ศูนย์ที่ตั้งเอาไว้ 3,677 ล้านบาท ทำให้มี coverage ratio 264% ก็ถือว่าติดล้อมีการบริหารจัดการความเสี่ยงไว้ดีพอสมควรครับ แต่ถ้าไปดูลูกหนี้ขั้นที่ 2 ที่คิดเป็นยอดเงิน 15,202 ล้านบาท คิดเป็น 16.5% ของพอร์ตสินเชื่อรวม ก็ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่บ้าง ทางติดล้อจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้ลูกหนี้กลุ่มนี้ตกลงมาเป็นหนี้เสียครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลตัวเลขทางการเงินกันครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ 21 บาท 20 สตางค์ ข้อมูลทางการเงินงวด 9 เดือนของปี 2566 ติดล้อมี ROA ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน 7.27% ROE อัตราผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น 14.21% อัตรากำไรสุทธิ 21.07% อัตราหนี้สินต่อทุน 2.43 เท่า จากข้อมูลในส่วนนี้จะเห็นว่าผลการดำเนินงาน 9 เดือนของปี 66 มีประสิทธิภาพลดลงต่ำกว่าปี 65 ซึ่งก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปี 66 ที่หนี้เสียเพิ่มมากขึ้น ส่วนจะกลับไปใกล้เคียงกับปี 62 ซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดโควิด -19 ผมเดาว่าน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 3 ไตรมาสครับ มาดูข้อมูลสถิติที่สำคัญณวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 กันบ้าง มี PE เวลาคืนทุน 16.37 เท่า PBV ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี 2.2 เท่า อัตราผลตอบแทนเงินปันผล 1.2% ข้อมูลสถิติทางด้านราคาหุ้นถือว่ามีความน่าสนใจขึ้นมาบ้าง เพราะมี PE PBV ที่ลดลง โดยมี Dividend Yield หรืออัตราเงินปันผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรก ตอนนี้มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก 16 โบรก ทั้ง 16 โบรกแนะนำให้ซื้อ ถ้าดูตัวเลขนี้ในเว็บไซต์ของ Settrade จะเห็นว่าตัวเลขแนะนำซื้ออยู่ที่ 15 นะครับ เพราะทาง Settrade ไม่ได้บันทึกข้อมูลอีกโบรกหนึ่งเข้าไป ราคาหุ้นตอนที่ผมทำข้อมูลอยู่ที่ 21 บาท 20 สตางค์ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 27 บาท 37 สตางค์ จะทำให้มีอัพไซด์ 29% แต่ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด 24 บาท จะทำให้มีอัพไซด์เหลือเพียง 13% ครับ ความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อ สรุปได้แบบนี้ครับ โบรกบอกว่าติดล้อมีผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ปี 66 ที่ดีกว่าคาด เมื่อเทียบกับรายปีและรายไตรมาส โดยรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากนายหน้าธุรกิจประกันภัย ซึ่งช่วยลดปัจจัยเสี่ยงจากต้นทุนดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น และติดล้อยังมีคุณภาพสินทรัพย์ที่ดีขึ้น มีการตั้งสำรองหนี้เสียที่ลดลง ดังนั้นโบรกคาดว่าไตรมาสที่ 4 ติดล้อจะทำผลงานได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 ของปี 65 แต่ว่าจะลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมา และมองว่า PE ที่ประมาณ 16 เท่า และ PBV ที่ประมาณ 2.2 เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง จึงแนะนำให้ซื้อนั่นเองครับ ในส่วนนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า ข้อมูลจากโบรกเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆ ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ถ้าต้องการใช้ข้อมูลพื้นฐาน ผมแนะนำว่าให้นำข้อมูลสำคัญหลายๆ ส่วนมาประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจกันด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ผมได้รีเสิร์ชรวบรวมปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับหุ้นติดล้อมาอย่างละ3ข้อครับ ปัจจัยบวกที่ 1 ธุรกิจสินเชื่อมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้น โดยคิดเป็นการเติบโตประมาณ 10-15% ต่อปี เนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางถึงน้อย ยังมีความต้องการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ซึ่งเป็นทางเลือกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่สะดวกและรวดเร็วครับ ปัจจัยบวกที่ 2 การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล มีส่วนช่วยให้ติดล้อสามารถให้บริการได้มีประสิทธิภาพและครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้ามากขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจขายประกันออนไลน์ที่มีการเติบโตมากขึ้นครับ ปัจจัยบวกที่ 3 ปี 2567 ยังพอมีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้มากขึ้น โดยผมขอยึดข้อมูลจาก IMF ที่บอกว่า เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มจะฟื้นตัวแบบช้าๆในปี 66 และจะฟื้นตัวเร็วขึ้นในปี 67 ท่ามกลางความไม่แน่นอนของปัจจัยภายนอก แต่จะมีการบริโภคในประเทศที่เติบโตดีขึ้น และ IMF คาดว่า GDP ไทยปี 66 จะโต 2.7% และปี 67 จะโต 3.6% ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ IMF คาดการณ์จะเป็นปัจจัยบวกให้กับติดล้อได้มาก ทั้งการขยายธุรกิจและการบริหารคุณภาพหนี้ที่ดีขึ้นครับ มาดูปัจจัยลบกันบ้าง ปัจจัยลบที่ 1 คุณภาพสินทรัพย์ที่ลดลงจากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวช้าทำให้หนี้ครัวเรือนยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ความสามารถในการชำระหนี้ลดลง จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดหนี้เสียเพิ่มขึ้น และทางติดล้อจะต้องตั้งสำรองหนี้สูญเพิ่มขึ้นทำให้กำไรสุทธินั้นลดลงครับ ปัจจัยลบที่ 2 อัตราดอกเบี้ยที่ยังสูง จะทำให้ติดล้อมีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น แม้ว่าทางติดล้อจะมีพันธมิตรอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และเป็นผู้ให้กู้เงินก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่แหล่งเงินกู้ส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น จะกดดันให้กำไรส่วนต่างของดอกเบี้ยนั้นลดลงครับ ปัจจัยลบที่ 3 การแข่งขันสูงมากขึ้น โดยตอนนี้เริ่มมีธนาคารเข้ามาในธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมากขึ้น ธนาคารมีศักยภาพทั้งผลิตภัณฑ์และช่องทางการให้บริการที่ครอบคลุมมากกว่าติดล้อ ทำให้ธนาคารเป็นคู่แข่งสำคัญที่สามารถแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์จากติดล้อไปได้ครับ ตรงนี้ผมมีความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับ ผมมองว่าติดล้อมีความน่าสนใจอยู่2ส่วนก็คือ ติดล้อค่อนข้างมีความระมัดระวังในการให้และควบคุมสินเชื่อ รวมถึงมีการบริหารการตั้งสำรองเผื่อหนี้สูญไว้พอสมควร แสดงให้เห็นว่าฝ่ายบริหารเข้าใจถึงความเสี่ยงของธุรกิจเป็นอย่างดีครับ ความน่าสนใจส่วนที่2 ติดล้อมีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีความร่วมมือที่มากขึ้นที่จะทำให้ Stakeholder ทั้งติดล้อ ผู้ถือหุ้น และลูกค้าได้รับประโยชน์ร่วมกัน จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ดีขึ้น แต่ขอวงเล็บไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าธนาคารกรุงศรีผลักดันมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ไม่น่าสนใจอยู่ก็คือ ติดล้อมีต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการบริหารและการขายที่สูงมากกว่าคู่แข่ง และยังให้อัตราเงินปันผลที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง MTC และสวัสดิ์อีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหุ้นในกลุ่ม Leasing และอยากลงทุนระยะยาว อาจจะต้องเปรียบเทียบข้อมูลหลายๆด้าน เพื่อให้เราสามารถบริหารความเสี่ยง เพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนของเราด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ Longtun Time เปรียบเทียบหุ้น ติดล้อ MTC และสวัสดิ์ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าอยากให้เปรียบเทียบในมุมมองไหนกันบ้างสำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม ช่วยมาคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย ลงทุนTime ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ